สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ มาจ้ะ มื้อนี้นาได้อาหารแลงหลังเลิกงานค่ะ สะโพกไก่อบจ้ะ กับจิ้มแจ่วค่ะ ตำแจ่วคือบ้านเฮาน่ะค่ะ มาจ้ะ เปรี้ยวๆ แซ่บ ผักก็จะมี เนี่ยค่ะ ถั่วค่ะ ถั่วแป ต้นหอม แล้วก็ผักเนี่ยค่ะ คล้ายๆ ผักกาดหินนะคะ ผักชีจีน มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน มีแค่นี้แหละค่ะ ผักบ่มีหลายจ้า สะโพกไก่อบด้วยกันจ้า กับน้ำจิ้มแจ่วบ้านๆ ค่ะ กินข้าวก็คึดฮอดบ้านไปนำจ้ะ ช่วงนี้อยากกินซุอย่าง คืออยากกินอาหารแบบบ้านๆ ไก่อบฮ้อนๆ เลยจ้ะเนี่ย กับข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยจ้ะ ข้าวเหนียวหุงใหม่ๆ โอ้ย ปั้นข้าวเหนียวนะจ้ะ อุ้ย ข้าวเหนียวบ่ค่อยติดมือปานใด มื้อนี้หุงข้าวเหนียวได้การ <laughs> อุ้ย จ้ำแจ่วพี่น้อง โอ้ย ได้อรรถรส เฮ็ดแจ่วคือบ้านเฮาแม่จ้ะ ตำใส่กระเทียม โอ้ย รสชาติเปรี้ยวแซ่บ สะโพกไก่ อันนี้หนังไก่จ้ะ ถั่ว หุงข้าวรอบนี้หุงได้ดี ปั้นข้าวเหนียวได้ บ่เละบ่หยังพอดี สะโพกไก่อบสุกใหม่ๆ คือว่าจ้ะ มื้อนี้อยากกินอบสะโพกไก่ ตำแจ่วได้ใจขนาด คล้ายๆ ผักกาดหินจ้ะ ผักกาดหินฝรั่งเนาะ ใบเป็นแบบเนี้ย นี่จ้ะ กินคือผักกาดหินเลย แซ่บ มาเด้อจ้ะ เบิ่งนั่งเนาะ เมนูหลังเลิกงาน เอิ้นกินข้าวยังน้อยจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ อร่อย ถั่วนี่ก็ตำแซ่บ หนังไก่ มักกินหนัง แซ่บ โอ้ย พี่น้อง กับแจ่วฉ่ำๆ ว้าว สุดยอดเลย
Smells good. Can I try some?
ระวังเผ็ดลูก ระวังเผ็ด ฝรั่งน้อย
Is that rice?
ได้กินไก่ Yeah, rice, yeah. Be careful spicy ลูก
Get me. Can you get me one?
Yeah, that's it. ฝรั่งน้อย ไหนกินให้ลุงป้าน้าอาดูหน่อยสิลูก
What he got?
เอาจกข้าวเหนียวให้ลุงป้าน้าอาดูหน่อยแล้วลูก แซ่บบ่
แซ่บบ่
บ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่น บ่แม่นจังซั่น No, no.
Woman.
You just say แซ่บอีหลีเด้อ It yummy. Say แซ่บอีหลีเด้อ
แซ่บอีหลีเด้อ
Tell ลุงป้าน้าอาเนาะสิอยู่ Tell ลุงป้าน้าอา แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บบ่
บ่แม่น
บ่แม่น What?
แซ่บอีหลีเด้อ
แซ่บอีหลีเด้อ What?
อ่ะเนี่ย จกข้าวเหนียวอ่ะ ครับเนี่ยลูก ครับเนี่ย ลุงป้าน้าอาไม่เห็นหนูลูก ยายไม่เห็นหนูลูก โอเค จกข้าวเหนียว แล้วก็กินกับไก่ลูก อ่ะ จกข้าวเหนียวสิ
Look.
อ่ะ ไก่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน รอไก่ก่อน ขยับมาใกล้ๆลูก ขยับมาใกล้ๆ รอไก่ก่อน เอา
You doing great.
อ่ะ ไปกินให้ยายดู กินให้ลุงป้าน้าอาดูหน่อยแล้วลูก แซ่บอีหลีเด้อ
แซ่บอีหลีเด้อ
อ่ะ กินลูก กิน
What?
กิน Eat. Yummy. ฝรั่งน้อย ได้กินไก่ เพิ่นหอมกินไก่ มาขอกินนำ ตอนแรกถามกินไก่กับแม่บ่ บ่กิน บ่มีแนวกินแล้ว ว่าซั่นน่ะ <laughs> ได้กลิ่นหอมไก่เลย ฝรั่งน้อย โอ้ สุดยอด แซ่บ มี FC ถามมาเลยจ้ะ <coughs> ว่าลูกสามีกินอาหารไทยได้บ่ กินได้เป็นบางอย่างจ้ะ เป็นบางอย่าง ถามว่ากินง่ายบ่ ก็บ่เชิง <laughs> บอกบ่ถืกคือกัน แล้วแต่อารมณ์เพิ่นนะคะ จ้า Natta อิ่มแล้วค่ะ แซ่บหลายค่ะ ถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ Natta แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ จะได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta ลงจ้า สำหรับ Natta ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ